ยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ค่ะ งบประมาณอนุมัติมากว่า แปดจุดสาม พันล้านบาท ในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ แล้วก็ไทม์ไลน์ในการจ่ายเงินนะคะธกสจะเตรียมโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกษตรกรกลุ่มนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ ส่วนใครจะได้รับการโอนเงินอย่างไร และพี่น้องเกษตรกรที่ตรวจสอบสถานะแล้วปรากฏว่าไม่ได้รับสิทธิ์ต้องแก้ไขข้อมูลอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์ทั้งๆที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ติดตามไทม์ไลน์การจ่ายเงินจากเพจโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยค่ะ ในส่วนของเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดสดเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะคะโดยธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรอบแรกจำนวนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย ในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะมีประมาณ หนึ่งพัน รายต้องแก้ไขข้อมูลแล้วก็รอโอนในรอบถัดไปค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามไทม์ไลน์ของโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย ในการจ่ายเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดสด เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ค่ะ เริ่มที่เกษตรกรเข้าร่วมโครงการทำคู่สัญญากับโรงงานน้ำตาลนะคะ ทั่วประเทศทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด แห่ง วันหีบอ้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง วัน อ้อยรวมทั้งประเทศ เก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านตัน อ้อยสดทั้งประเทศ หกสิบหกจุดเก้าห้า ล้านตันค่ะ สัดส่วนอ้อยสดอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยตัดสดเสนอนะคะ ในส่วนของ อ่า สอน แล้วก็เสนอกอนพิจารณาค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนโรงงานน้ำตาลก็ส่งรายชื่อให้สบนนะคะ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครม.มีมติรับรองเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนการประชุมบอร์ดธกสมีการประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ในวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง มีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ได้รับสิทธิ์ในการโอนเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย และก็เกษตรกรโดยประมาณ หนึ่งพัน คนยังไม่ได้รับการโอนเงินให้ตรวจสอบในส่วนของข้อมูลต่างๆ ตรวจสอบสิทธิ์อ้อย ตรวจสอบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการโดยใช้บัญชีชื่อของคนอื่นนะคะ หรือว่าทำสัญญาคู่บัญชีของคนอื่น รวมไปถึงบัญชีธกส แล้วก็ตรวจสอบความความถูกต้องอีกครั้งเพื่อให้ได้รับการโอนเงินค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารนะคะ จาก เฟซบุ๊ก ของโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย ที่แจ้งข้อมูลข่าวสารพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยค่ะ ทั่วประเทศเลย ห้าสิบเจ็ด แห่งนะคะ ใครที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดสด เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ